สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมเอ่อ Pet Simulator นะครับผมโอ้โหหลังจากที่เราได้ของมากมายจากน้องๆนะครับผมอันนี้พี่จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเราจะเริ่มนะผม <laughs> คือ คือพี่จะบอกว่าพี่คือพี่อ่ะมีน้องส่งของขวัญมาให้พี่นะคือน้องมันมันหายไปแล้วคือน้องก็ส่งของมาให้พี่เยอะมากส่งเพชรมาหนึ่งหนึ่งบีส่งสัตว์เลี้ยงอะไรมามากมาแต่ว่าเนี่ยเนี่ยส่งกล่องเนี้ยมาเปิดด้วยแต่ว่าไฟล์ที่พี่อัดมันเกมมันเด้งแล้วทำให้ไฟล์มันเสียนะผมก็เลยไม่สามารถเอาไฟล์ตัวนั้นมาได้คือพี่อัดไปช่วงหนึ่งแล้วนะผมพี่ต้องขอโทษน้องที่ส่งของมาด้วยนะน้องเมสซี่นะครับผมส่งของมาให้พี่นะแล้วก็คือเปิดไปแล้วด้วยนะผมตัวคลิปตัวนั้นคือมันเสียไปเลยนะผมคลิปตัวนั้นมันเสียไปเลยนะผมพี่ต้องขออภัยน้องๆมาด้วยนะครับผมมาแต่เดี๋ยววันนี้นะผมเรามาอยู่ที่แห่งนี้นะผมเราจะมาคือพี่อ่ะเดินมาเก็บกล้วยก่อนเออโอเคพี่ครับผมเห็นไข่ที่นี่นะผมน่าสนใจมากทุกคนไข่โลกนี่นะเหมือนไข่ที่เนี่ยมันจะโอ้โหถั่วติดมันจะมีสัตว์ที่เป็นใจแอนอยู่ด้วยป่ะพี่ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือสัตว์ตัวใหญ่หรือเปล่านะทุกคนนะพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพี่คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ใช่ป่ะเนี่ยแต่นี่มันก็ใหญ่นะพี่ไม่รู้นะทุกคนแต่พี่ลองสุ่มก่อนพี่ก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่หรือเปล่า มันไม่น่าใหญ่เนาะนะผมพี่ก็เลยจะมาลองสุ่มเล่นๆดูสักนิดหน่อยนะผมแต่ว่าสัตว์น่ารักมากเลยโอ้โหที่นี่โอ้ดูดิโคตรอวกาศอะทุกคนดูดินี่คือสัตว์แบบสวยงามมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยผลมังกรหรือเปล่าเนี่ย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  <laughs> คือพี่อะเล่นมาคือพี่อัดไปแล้วนิดนึงด้วยนะทุกคนแล้วแบบโอ้โหอย่าง fail เลยทุกคนแล้วคือพี่ไม่รู้ว่าตรงนี้พี่พี่ไปหรือยังวะนะผมพี่อยู่ Cheat World ใช่ไหม Cheat World พี่ปลดหมดแล้วโอเคเอ้ย Cheat World พี่ปลดหมดแล้วเหรอ Pixel World เอ้ยเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราจะไป Pixel World ก่อนดีกว่าไปดูว่า Pixel World มีอะไรให้เรารู้บ้างนะผมวันนี้เดี๋ยวเราไปตะลุยฟาร์มกันว่าจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปที่ The Wood ก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ Pixel World กันนะผม Pixel World มันอยู่ทางไหนนะนี่ Fantasy World ใช่ไหมน่าจะไปได้แหละมั้ง Pixel World อ่ะดูนะมีไหมนะ Pixel World วู้กระโดดได้ไกลจัดๆเลยนี่ Pixel World นี่นี่ Pixel World นะผมเดี๋ยวเราจะไป Pixel World วิ น่าจะสวยมากแน่นอน Pixel World ครับผมไปเดี๋ยวไปกันเลยนะฮะนี่ครับผมเรามาสู่ Pixel World เป็นที่เรียบร้อยนะผมมาดูไข่มาส่องไข่ Pixel World กันดีกว่า โอ้นับว่าส่องไม่ได้นะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยมันหาจากไหนอะน้องๆคือมันมีน้องส่งกล่องมาให้พี่ใช่ไหมเออนั่นเออแล้วกล่องพวกนั้นมันหาจากไหน <laughs> พี่ไม่รู้จริงนะช่วยช่วยบอกพี่ด้วยเรื่องกล่องนะผมเรื่องกล่องที่น้องๆหาจากไหนกันนะโอเคเดี๋ยวพี่จะปลดเพราะพี่มีพอจะมีรายได้จากตรงนี้อยู่นะนี่นี่เราเดี๋ยวไปเลยนะผมปลดล็อก สิบห้า เอ็ม สบาย เฮ้ยโหนิดจอยจิ๊บจอยเอ้ยเอ้ยมามาไปไปไปนะผมเราจะปลดล็อกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะปลดล็อกได้นะเดี๋ยววันนี้เราจะทัวร์โลกเลยไปเลยปลดเลยโอเค ผมมันให้เบรกอะไรยี่สิบห้าอันเนี้ยผมจะปลดปลดให้หมดเลยนะผมพี่จะปลดทุกโลกเลยนะผมปามาหูได้เงินอย่างเยอะเลยนะโอ้โหยังเอานะผมนี่พี่มาถึงกล่องใหญ่ Pixel World แล้วน้องๆมานี่วู้ Pixel World เนี่ยสวยงามดีจริงเลย Pixel World มีโลกน้อยเนาะมันถึงแป๊บเดียวก็ถึงแล้วลุมกันเลยลุมกันเลยหู เวลขึ้น นิดเดียวอู้แต่โบนัสขึ้นเยอะจะจัดนะผม Pixel World นะก็อันนี้เนาะโอเคนะผมเดี๋ยวพี่จะไปต่อนะต่อจาก Pixel World ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะอันนี้ Pixel World พี่ปลดได้หมดแล้วนะผมต่อ Pixel World ก็เป็น Cat World แล้วก็ Limbo นะผมอู้ดูดิโลกเยอะจัดนะผม Cat World แล้วก็ Limbo นะแล้วกลับไปที่ The World เหมือนเดิมนะผมวันนี้เราจะไปทัวร์แต่ละโลกกันเลยนะผมพี่จะปลดล็อกไปนะผมต่อไปเราไปหนึ่งแล้วเราไปสองแล้วต่อไปเราก็ไปสามกันดีกว่านะผมพี่อยากได้กล่องสุ่มอีกนะน้องน้องส่งมาให้พี่อยากหาได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะแบบอยากรู้ว่ากล่องนี้มันหาจากไหนเนาะ Pixel World แล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นทางด้านของเอ่อ Cat World นะเป็นโลกของแมวนั่นเองครับผมสำหรับใครที่สายแมวก็น่าจะชอบ <laughs> ไปนะผมเรามุ่งหน้าไปสู่โลกของน้องแมวกันเลยนะผมเกมนี้มีโลกมากมายจริงๆวู้ฮู้เรามาสู่ Cat World ไปเรียบร้อยนะผมตรงนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงให้สุ่มเหมือนเดิมนะผมโอ้โหหน้าตาแมวจะจัดนะผมโอ้จริงๆถ้าเราเปิดหมดแล้วเราก็ไปส่องได้เนาะว่าแบบว่าเออเราอยากสะสมตัวไหนเนาะจริงๆมันต้องเปิดให้ได้ทุกตัวเลยปะตามหลักแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็แบบหาเพชรแร่ๆกันมาจากไหนทุกคนเริ่มแพงอุ้ย หกจุดห้า บี นะที่นี่เริ่มแพงแล้วพี่ไม่รู้พี่จะไปได้ทุกโลกหรือเปล่า <laughs> มามามาวู้ วู้ วู้ไปครับผมโอ้โห คนมีตังค์นะครับผม ก็เลยไปได้เรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณเฮ้ยคูณห้าว่ะคูณห้าคอย โอ้โหโอ้โหขึ้นแบบไม่โอ้โหจากยี่สิบขึ้นมาแบบโอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครจริงเลยวู้เรามาถึงแล้วว้าว เออโอ้โห อุ้ยอุ้ยทุกคนแต่ก็แรงอยู่นะราคาเมื่อกี้ แรงอยู่นะ อุ้ยตรงนี้ดูแบบสุดจัดเลยทุกคนคูณห้าคอยว่ะเฮ้ยรอเลยรอเลยอีกหน่อยดีกว่าหาหน่อยโอ้โหดูดิดูดิ โว้วโว้วโว้ว สุดจัดสุดเกินนี่นี่ไปแทะอันนี้ดีกว่านี่นี่แทะอันนี้ดีกว่าเออโหใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่ <laughs> โหเลือดคนเยอะยิ่งไกลเลือดยิ่งเยอะนะโว้นี่ต้องนอนรอได้เลยเนี่ย แต่ที่นี่คือแบบโอ้ ร้อยสิบสาม billion ทุกคน โอ้โหอย่างสุดเลยอะ กล่องลงมาทับเราตุยไหมถ้าเราโดนกล่องทับอะแค่กล่องนี้ก็ใช้เวลาอยู่นะถ้าตีตัวเดียวเห็นไหมเอาผมจะตีสักกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปโลกต่อไปกันนะผมวันนี้เราจะผจญภัยหลายๆโลกเลยทีเดียวนะผมเอ้ยมาโอเคเก็บเก็บเก็บไปเราไปดูโลกต่อไปกันนะผมไปมาครับมาต่อนะผมตอนนี้เรากลับมาที่ The Wood เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปสู่โลกหน่อยนะเดี๋ยวนะพี่ปลดโลกเอ่อ Cat World แล้วนะผมก็กดซื้อเลยนะผมนี่เราปลดโลก Cat World แล้ว โลกที่เราจะไปต่อไปก็น่าจะเป็นทางด้านของ Limbo ว้าว Limbo มันคืออะไรอะทุกคนมันคือกระจกมิติเว้ยรอบนี้ไม่ได้เป็นปืนใหญ่เข้าไปสู่กระจกว่ะ portal ว่ะ portal fruit อะ โอ้ portal fruit มีแตกออกไปอีกทุกคนเมื่อกี้คือแบบว่าอันนี้จะมาแล้วก็คือแตกแขนงออกไปอีกทุกคนจะมีทางด้านของเดี๋ยวพี่ไปตรงนี้ก่อนนะอันนี้คืออะไรอะ อันนี้เราเข้าสู่โลกกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ อันนี้จะเป็นดุกดุกดุกดี้ดุกดี้ World อุ้ยเป็นรูปวาดทุกคน โอ้มีห้าร้อย <laughs> สภาพ ว้าว my god นะผมถ้ายอดเงินเราถึงเราจะสามารถสุ่มได้ใช่ไหมโอ้โห มีสัตว์เลี้ยงบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มบ้างเนี่ยนี่เป็นโลกของวาดรูปทุกคน นะผมเหมือนนับหนึ่งใหม่เลยนะเนี่ยโอ้คุณสามคอยก่อนกดก่อนเลยตอนนี้ โอ้น่าจะหายากน่าดูนะตรงนี้นะเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยทุกคน แบบว่าเพชรเพิร์ช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ที่น้องเทรดมาทั้งหลายเงินเงินแมวนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวลองหาใหม่แล้วทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะขอสำรวจโลกนี้ก่อนนะผมว่าจะมีอะไรพิเศษไหมอ่ะเออมาผมเอาตัวไปเจ็ดหมื่นห้านะเก็บเราไปต่อเพื่อจะปลดเจ้าหนี้ครับผมนี่นี่ให้มันได้เยอะๆนะผมมามานี่เออโบนัสว้าวสวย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 เลยโหแต่โลกนี้พี่ถือว่าพี่ชอบมากเลยมันเป็นศิลปะเดี๋ยวโห เยอะไปแล้วนะ อ่ามันจะเยอะเกินไปแล้วนะ อือหือช่วยช่วยกันตีดีกว่าจะได้ไวๆปุ๊บปุ๊บโอ้ว้าวกล่องแดง โอ้โหทุกคน คือจะบอกว่าอือหืออย่างอย่างนาน โอ้โห โอ้ my god สามแสน ทีเดียวสามแสนเลยเหรอวะของจริงเลยอ่ะว้าวไปเดี๋ยวพี่จะไปต่อนะผมตอนนี้มีสี่แสนแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมอันต่อไปนะผมปลดล็อกที่หกสามแสนหกอุ้ยข้างหน้ามีกล่องสมบัติด้วย ตีกี่ปีเนี่ยกว่าจะ กว่าจะเปิด คิดในใจแล้วดูสภาพแล้วน่าจะยาวนานใช้ได้โอ้โหทุกคนคือรอแบบว่านี่สัตว์เลี้ยงพี่ตีอยู่แล้วไม่ลดเลยอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง เอส เอ็กซ์ ว่ะทุกคนพี่ขออนุญาตตีกล่องพวกนี้ก่อนได้ไหมเออนี่มันยังขยับอ่ะโอ้โหมันนี่มันขยับแล้วเนี่ย โอ้โหตีไม่เข้าเลยพี่ควรจะทำอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้คือพี่ไปต่อไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะผมโอ้โหพี่ต้องตีกล่องพวกนี้ก่อนมาทุกคนเพื่อไปต่อก่อนนะผมไม่งั้นพี่ไม่ได้ไปแน่นอนโอ้โหกล่องนี้คือตีอย่างนานอ่ะถ้าตีได้นี่คือแบบ level up รัวๆแน่เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะผมขอคาใจนิดนึงนะพี่จะอ่ากลับไปที่ The Wood The Wood ก่อน นะผมไปดูว่ามันจะมีที่อื่นที่พี่ยังไม่ได้ไปหรือเปล่าหรือว่าพี่ข้ามขั้นมาหรือเปล่า Portal คือสุดแล้วนี่ Portal ก็คือสุดแล้วนี่ใช่ไหมคือพี่ต้องตี Portal ก่อนหรือพี่ต้องอะไรวะเนี่ยดูดิมันมีหลายที่มากทุกคน พี่อาจจะต้องไปตี Portal ก่อนนะผมแต่ว่าพี่ว่าดังนั้นพี่อาจจะต้องไป เรียกว่านะไปฟาร์มเพิ่มก่อนหรือมั้งเพื่อความแรงหรือว่าไปหาสัตว์ใหม่ๆเพื่อแรงหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะผมเพราะมันตีค่อนข้างนานนะไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันหน่อยดีกว่าไปดูตลาดแบบจริงจังเผื่อจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาแบบราคาจับต้องได้ตอนนี้พี่มีประมาณ สามจุดสี่ billion ป่ะไม่แน่ใจนะน่าจะ billion แหละนะผมเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันว่าจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเรา warp ไปตลาดกันดีกว่าทุกคนนะผม warp กันไปตลาดมาครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดสดสนามไม่ใช่ <laughs> ตลาดนะผมนี่เรามาอยู่ที่ตลาดนะผมมีกล่องสมบัติด้วยตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนะผมเราจะมาดูว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ยมันโอ้โหดูทุกคนเขามีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เพียบกันเลยอ่ะเขาหามาจากไหนกันนะผมตอนนี้เรามาดูกันนะแล้วก็กล่องมันจะมีกล่องขายบ้างไหมตัวนี้ สามจุดสาม บี หรอโอ้จริงๆพี่ก็มีอยู่นะมีเขาเรียกว่าอะไรนะสัตว์เลี้ยงแต่ไม่รู้จะไปขายได้บ้างหรือเปล่านะผมแล้วก็นี่คือสัตว์เลี้ยงนะอันนี้คือพี่จริงจังมากพี่อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แล้วแบบมันจะมีคนขายถูกๆบ้างไหม มันจะมีไหมนะ ไม่น่ามีพี่ว่าตัวใหญ่ๆน่าจะแพงมากอันนี้ สิบ เอ็ม ส่วนอันนี้ก็ สอง เอ็ม นะแต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาใช่ไหมนะผมอุ้ยดูมีมังกรมังกรอีเวนต์ด้วย นะผมนี่มีคนขายตัวนี้ ร้อยห้าสิบ เอ็ม ที่พี่ได้มาวันนี้ ร้อยห้าสิบ เอ็ม หุ้ยนี่เท่ว่ะทุกคนอันนี้นะผมเอิมแล้วก็เออร้านนี้นี่นี่นี่โอ้โหสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แปดสิบหก billion เฮ้ย โอ้โหยังแพงเลยอ่ะ พี่คงไม่มีได้สิทธิ์จับต้องแน่นอนนะผมดังนั้นพี่ขอผ่านก่อน <laughs> พี่มีเงินไม่ถึงทุกคนมีเพชรไม่ถึงนะผมต่อมานะผมนี้เป็น สองจุดสี่ billion นะตัวนี้พี่ไข่เฮ้ยไข่มาทุกคน สองจุดสี่ B ลองลองลองเสี่ยงดวงดูไหมเผื่อได้ตัวใหญ่ทุกคนลองลองไหมพี่อยากลองอ่ะ ลองไหมอ้าวพี่ซื้อไปจริงๆด้วยนะผม สองจุดสี่ billion ฮะ ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนนะในการซื้ออันนี้นะผมแต่พี่ต้องดูว่ามันจะคุ้มค่าขนาดไหนนะผมขอขอบคุณเงินจากน้องเมสซี่มากๆและจากน้องทุกคนที่ให้มาในตอนแรกด้วยนะผมเดี๋ยวพี่จะทำการเปิดไข่นะผมเปิดไข่ billion <laughs> นี่นะผมพี่ลองซื้อไข่ billion มาเปิดดูนะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวนะอยู่ในกระเป๋าแน่เลยใช่ไหมนี่นะผมไข่นี่นะผม exclusive นะผม ศูนย์จุดหนึ่งเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมพี่จะลองเปิดเปิดที่นี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่จะกลับไปเปิดที่โลกสวามเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยครับเดี๋ยวพี่จะขอเดินทางไปที่สวามก่อนนะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้พี่ได้ลองช็อปเป็นครั้งแรก <laughs> นะครับผมได้ลองช็อปเป็นครั้งแรกดูเลยว่าเราเสียเงินไปขนาดนี้นะผมมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะมาครับเรากลับมาที่โลกสวามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการเปิดกล่องกาชาที่พี่ซื้อมาจากตลาดนะผมราคา สองพัน สองจุดสี่ billion นะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวนะกระเป๋าอยู่ไหนนี่นะผมนี่นะผมเป็นไข่นะผม exclusive มันดูซิว่า ศูนย์จุดหนึ่ง หรอ โอ้โหมันยากเลยมะ ศูนย์จุดหนึ่ง คือแบบว่าเปิด เปิดพันใบออกหนึ่งใบอ่ะทุกคนใช่ไหมหนึ่งพันใบออกหนึ่งใบอ่ะแล้วพี่ได้เปิดแค่หนึ่งใบอ่ะมันจะออกคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะถ้าตีเป็นเลขกลมๆนะคือแบบเปิดพันใบเนี่ยต้องได้หนึ่งใบ <laughs> ผมเดี๋ยวมาดูว่าพี่จะได้ไหมฮะมา Are you sure you want to open this จัดไปเฮ้ยมันเพิ่งเด้ง เฮ้ยเฮ้ยไข่ฟองโตมากทุกคน เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่นะน้องๆพี่ก็นึกว่ามันโอ้โหเป็นตั้งหน้าของน้องปลาฉลามเฮ้ยแต่มันแน่อยู่นะครับผมโอ้โห พลังแบบนี้นะผมกะว่าแบบว่ามันจะต้องได้ซะแล้วนะ หวังหวังอยู่นะว่าจะแบบว่ามันจะได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมดูว่ามาลองเปิดกันนะคือ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าพี่เปิดไปสองใบรอบนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะรอบแรก ไฟมันเสียนะผมได้ตัวนี้นี่ น้องเมสซี่นะผมเทรดมาให้นะผมเป็นตัวใหญ่ตัวนี้กับตัวนี้นะพี่ได้อันนี้มาแล้วก็รอบสองพี่เปิดได้เจ้าปลานี่มา <laughs> กะว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาแน่ๆนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะผมพี่อยากจะถามคำถามน้องๆถ้าน้องๆได้ดูถึงคลิปนี้นะหนึ่งครับผมของที่เป็นกล่องสุ่มอ่ะเอามาจากไหนนะผมเราสามารถหาได้จากไหนนะผมถ้าไม่ใช่การเติมนะผมเราสามารถหาได้จากไหนและสองนะผม ถ้าไม่ใช่การสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เราสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับผมรบกวนน้องๆช่วยคอมเมนต์ให้ข้อมูลพี่ทีนะจุดนี้พี่อยากรู้มากๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้เป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้วจ้ากิ้วกิ้ว